สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆเอามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะของแท้แน่นอนของแท้ 100% ค่ะมิสเตอร์บอลของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็หวังว่าสิเข้าทั้งล่างทั้งบนอีกนะคะพี่น้องเนาะหวังว่าสิบ่หลุดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มาให้แล้วนะคะพี่น้องค่ะชุด3ตัว3ตัวก็สิมีอยู่8หาง ชุด2ตัวก็สิมีอยู่8หางนะคะพี่น้องค่ะ ชุด2ตัว ชุด2ตัว07 17 03 04 93 94 14แล้วก็95เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลข3ตัวก็สิมี704 604 614แล้วก็603 914 904 714แล้วก็104ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้สีแดงๆไว้0440เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อนๆ FC ก็ถามหา อันลงให้ก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าเป็นของปลอมนะคะพี่น้องค่ะของแท้คืออันนี้นะคะเพื่อนก็ลง วาง ลงในกลุ่มค่ะพี่น้องค่ะก็เลยมาฝากมาตอน ใบนี้เป็นของแอดแพนแพนพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อชุด2ตัวล่างค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วในเขา1551เนาะค่ะ วันนี้ให้66 56แล้วก็46เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รอผลวันที่1เดือน11ปี65เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ใครบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้จ้ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สโลแกนของเฮาเนาะค่ะเนาะไม่รักไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ รักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เลขเด็ดๆเลขเป็นเมืองกสิสรรหามาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ เลขถูกเลขหวยถูกหวย สูตรคำนวณแต่ละอาจารย์ก็สิมีเขามีออกมี ถูกมีผิดมี หลุดมีเขาบางเป็นบางธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขวิ่งเด่นล่างแอททอนหลัก10ให้7หลักหน่วยให้2เลขหางเดียว ล่างหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ให้เด็ดๆให้เน้นแม่น ตัวเดียว7227ล่าง ตามสูตรของเพิ่นงวดที่แล้วนี่ให้1งวด อีกสูตรหนึ่ง ก็ให้1ชน1เนาะค่ะงวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้มันบ่ชนกันค่ะ มันมา7กับมา2จับคู่กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ7227เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีและร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ เลขเด็ดๆเลขแม่นๆคือเก่าค่ะ รวยๆจ้า